สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้เอารถสวยเข้าใหม่อีกแล้วครับพี่ๆนะ เป็นรถสวยเข้าใหม่อีกเช่นเคยนะครับเพิ่งเข้าสดๆร้อนๆแล้วก็ล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้ไม่มีการเก็บรายละเอียด ไม่มีการเก็บงานเก็บสีใดๆทั้งสิ้นนะพี่ๆนะ รถใหม่มากๆ สวยมากๆ เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสำหรับคันนี้ครับ Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ Prerunner ตัว High ก็คือตัวท็อปสุดในรุ่นขับ สอง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับโฉมแล้วนะครับ ก็คือโฉมที่เป็นหน้า Rocco นะครับ สังเกตด้านหน้านี้ได้เลยเป็นโฉมหน้าของ Rocco แล้วนะครับ ถ้าเป็นตัวปี ยี่สิบเอ็ด พวกนี้มันก็ยังไม่เป็นหน้า Rocco แบบนี้นะครับพี่ๆนะ เป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ เป็นหน้าอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ แต่โฉมนี้บอกเลยว่าเป็นโฉมใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ตัวล่าสุดเลยนะครับพี่ๆนะ โอเค สภาพจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวผมพาไปรับชมนะครับ ส่วนราคาเลขไมล์ผมขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ ราคาย่อมเยาถูกกว่าออกห้างป้ายแดง สองแสน ได้นะครับพี่ๆนะ เลขไมล์ก็ สี่หมื่น กว่าโล โอ้โห คุ้มมากๆ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดคันนี้นะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวไปชมรายละเอียดตัวรถพร้อมๆกันเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับ เดิมโรงงานนะครับ นี่เลย สีดำหน้าเงาแบบนี้ครับ ยางก็เป็นปี ยี่สิบสอง นะครับ เป็นยางดันลอปนะครับ ใช้งานได้ยาวๆ ยางเดิมติดรถนะครับ ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น โลสบายๆสำหรับยางตัวนี้นะครับ นุ่มนวลนะครับ ช่วงล่างนิ่ม ยางก็นุ่มนวลนะครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นโฉมนี้แล้วก็จะมีคิ้วซุ้มล้อแบบนี้เลยครับ เหมือนตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี เลยก็คือคิ้วซุ้มล้อที่เป็นโฉม Rocco นั่นเอง มันไม่ใช่สีดำด้านนะพี่ๆนะ ตรงนี้จะเป็นสีเทาเงานะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นสีดำที่แบบมีประกายมุกพี่ๆดูครับ สังเกตได้เลยในคลิปนะครับ มันจะมีประกายมุกนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ โคมไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกับไฟหน้านะครับ ไฟสูงต่ำในหลอดเดียวกันนะครับ อ่า คล้ายๆกับไบบีม แอล อี ดี แบบนั้นเลยนะครับ แต่สำหรับ Revo ผมไม่แน่ใจนะเขาเรียกอะไรนะ แต่ถ้าเป็นพวก อ่า Fortuner จะเป็นไบบีม แอล อี ดี นะครับ อ่า โอเคนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ นี่ครับ เส้นตรงนี้โครเมียมนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ โลโก้เป็นโครเมียม แล้วก็มีกล้องนะครับ คันนี้ได้กล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็กล้องรอบคันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเลยครับ นี่เลยนะครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ คือเหมาะมากๆแก่การขับที่คนมือใหม่ก็ดี หรือมือเก่าก็แล้วแต่นะครับนะ ก็สามารถสะดวกสบายได้เลยนะครับ แล้วก็คิ้วนะครับ เนี่ยอย่างที่บอกไปมันไม่ใช่ดำด้านนะ มันเป็นสีดำประกายมุกนะครับ ดำประกายมุกนะ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ ดูครับรอบคันครับ โคมไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับ นี่คิ้วซุ้มล้อนะครับ ยางปียี่สิบสอง ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็กล้องรอบคันอย่างที่บอกไปมันอยู่นี่ครับ ซ่อนอยู่ใต้กระจกตรงนี้นะครับ นี่คือกล้องนะครับ โลโก้ Hilux มือเปิดโครเมียม กุญแจแบบ keyless นะครับ มีปุ่มนี่ครับ ปุ่มแบบ keyless นะ ไม่ต้องใช้กุญแจไขนะครับนะ แต่ถ้าแบตหมดก็สามารถไขได้ กุญแจแบตหมดไขได้นะครับ เบาะไฟฟ้านะครับ กระจก นี่เลยครับ คุ้มๆนะ ออโต้สี่บานเลยนะ ออโต้สี่บานนะครับ แล้วก็ปุ่ม Engine Start นะครับ นี่เลย เลขไมล์นะครับ สี่หมื่ หมื่นแปดพัน โลนะครับ สี่หมื่นแปดพัน โลพวงมาลัย multifunction นะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ เกียร์ออโต้ Eco Mode Power Mode ยังมีมาให้นะครับ ไม่ทิ้งนะครับพี่ๆนะ หน้าจอทุกอย่างสวยครับ แอร์ออโต้ระบบดิจิตอลนะครับ นี่เลยคุ้มๆนะครับ ภายในสีดำเบาะหนังสีดำนะครับ คือให้มาบอกเลยว่าโฉมนี้นะ ก็ถ้าขาดแค่อย่างเดียวนะ ถ้าเป็นตัวขับสี่ก็คือตัวท็อปสุดแล้วนะครับนะ เป็นรองแค่ตัวขับสี่อย่างเดียวเลยสำหรับตัวนี้นะครับพี่ๆนะ แล้วก็นี่ครับกระพรมกระดุมอ่าหรือว่าพรมอะไรไม่รู้แหละ แต่แต่ผมเรียกพรมกระดุมนะครับพี่ๆนะนี่ติดตั้งให้ทั้งคันสีเดียวตัวรถด้วยนะ สีโทนดำด้ายแดง สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูที่นั่งด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่เลยด้านหลังนะครับ จะมีแอร์หลังมาให้นะครับ นี่ครับรีโวนะไม่ได้งกออปชั่นนะครับ อย่างที่คิดนะครับ นี่มีแอร์หลังมาให้นะครับ ด้านหลังนั่งสะดวกสบายมีที่พักแขนเดี๋ยวผมขอดึงมานี่นะครับ แล้วก็เป็นแบบมีกระดูกนะ มันไม่ห้อยลงนะ มีที่วางแก้วเยติได้สองใบวางแก้วเยติได้นะพี่วีนะ ผมทดลองให้แล้ว ผม test ได้แล้วนะครับ นี่เลยเป็นเบาะหนังนะครับ สภาพแทบจะไม่มีการใช้งานนะ พี่ๆดูแบบนี้ได้เลยนะครับ เหมือนรถคันนี้ใช้แค่ขับคนเดียวนะครับ นั่งคนเดียวนะ แล้วก็นี่ครับด้านหลังนะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ Prerunner นะครับ ล้อหลังนะครับ นี่สวยๆนะครับ ซอกดูซอกผมให้ดูสามซอกตามด้านในนะ นี่ แล้วก็เลขแชสซีนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ สวยๆครับคันนี้นะ คุ้มเลย ใหม่สวยหล่อนะครับ นี่ Prerunner นะครับ แล้วก็โคมไฟท้ายก็เป็นแบบตัวท็อปนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ นี่เลยแบบนี้เลย มีกล้องหลังนะครับ กล้องรอบคันอย่างที่แจ้งไปแล้วก็ไม่พอนะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้อีก สี่ จุดนะที่กันชนเลยนะครับ สี่ จุดคันนี้มาจากอุบลราชธานีนะ เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะครับ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องจำดำเนินการเองทางร้านจัดการเองหมดนะครับ ในการเปลี่ยนเป็นรถโอนย้ายเข้ามากรุงเทพนะครับ นี่เลย รอบคัน สีขาวมุกนะครับ ขาวมุกเดิมโรงงาน ให้ดูรอบคันแบบนี้เลยนะครับ คุ้มๆนะครับสำหรับคันนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับ Revo สี่ประตูเกียร์ออโต้ Prerunner นะครับสี่ประตูยกสูง Prerunner คันนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจนะครับ ติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะ มีคันเดียวนะครับพี่ๆนะ รีบกันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับ มาทดลองขับได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ